สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะครับ คลิปนี้ วรพล.อีสานบ้านโนนนะครับ สิทำคลิปขอบคุณพี่น้องย้อนหลังนะครับ หลังจากที่ผ่านมาได้เดือนกว่านะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง เอื้อยอ้ายหมู่พวกสุขทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้วรพล.อีสานบ้านโนนจนผ่านกฎระเบียบ ของ YouTube นะครับ ทุกคนเป็นหัวใจสำคัญของวรพล.อีสานบ้านโนนครับ เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ในการผ่านกฎต่างๆ ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับ พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะครับ อยากสรรหาคำดีๆมาขอบคุณพี่น้อง นะครับ แต่ว่าน้ำใจพี่น้องที่มอบให้กับช่องวรพล.อีสานบ้านโนนช่องน้อยๆนะครับ มันมีคุณค่าหลายกว่าคำว่าขอบคุณอีกนะครับ มื้อนี้ก็เลยคิดคลิปขอบคุณย้อนหลังพี่น้องนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับวรพล.อีสานบ้านโนนนะครับ ทุกท่านทุก ช่วงผ่านก็มีติดเหลืองอยู่สี่คลิปนะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขไป แก้ได้อยู่สองคลิปนะครับ อีกสองคลิปบ่ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ไปก๊อปภาพ นะครับ มีภาพที่บ่เฮาบ่ได้ถ่ายด้วยตัวเอง บ่ได้ถ่ายด้วยตัวเอง นั่นนั่นจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ติดเหลืองนะครับเนาะ เพราะว่าผมไปก๊อปเอาใน Google นะครับ ใน Google ถึงคลิปถึงภาพเป็นภาพสาธารณะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหานะครับ ก็เลยอาจ เป็นสาเหตุที่ทำให้ติดเหลืองนะครับ ของผมก็มีติดเหลืองอยู่สี่คลิป แก้ได้สองคลิป นะครับ คลิปที่แก้บ่ได้นี่ไปเมืองเป็นภาพภาพที่ไปก๊อปเอานะครับก๊อปเอาใน Google และนอกจากนั้นก็ วิธีแก้เนาะครับ ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนคำบรรยายโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อให้มันตรงกับ เนื้อหานะครับ ภาพภาพปก ภาพปกนี่ต้องเปลี่ยน ต้องต้องให้มันตรงกับ เนื้อหาสาระในในในตัวคลิป นะครับ วิธีแก้ก็อาจจะเปลี่ยนชื่อคลิป นะครับ เปลี่ยนชื่อคลิป เปลี่ยนคำบรรยาย หรือว่าเปลี่ยนภาพปกปกลองเมืองในขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่ทำเรื่องอุทธรณ์นะครับ ซึ่งผมก็ สองคลิปแรกนะคือผมเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเรื่องนะครับก็บ่พอวันบ่พอมื้อนะครับก็สามารถ อ่าเป็นเขียวนะครับ แก้ไขได้สองคลิป แก้ไขได้สามคลิปนะครับ แต่ว่าคลิปที่สามนี้อยู่ประมาณอยู่มา ระยะหนึ่งกลับเป็นเหลืองอีกนะครับ แก้อีกรอบนี้แก้บ่ได้นะครับ ก็เลยบ่แก้ก็เลยเก็บไว้เป็นส่วนตัว นะครับสำหรับคลิป คลิปที่ติดเหลืองนะครับ ผมก็ผ่านมา ได้เดือนกว่าเลยพี่น้อง นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเนาะที่เข้ามา ในส่วนในส่วนเป็นสแปมนะครับก็มีหลายท่านนะครับที่เข้ามาเป็นสแปมในบ้านนะครับ อาจจะเป็นการฝากบวก บอกหมายเลข บอกให้เขากลับไปหาลักษณะนี้ครับติดสแปม ก็บอกพี่บอกน้องนะครับอย่าอย่านั่นนะครับ คันเขาคอมเมนต์กันแล้วก็รู้กันเองเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปบอกเพราะว่าสิติดสแปม ก็ว่าติดสแปมบ้านผมก็อนุมัติให้เบิดนะครับ เกือบเบิดนะครับ นอกจากคนต่างประเทศนะครับ ที่อาจสิบ่อนุมัติให้ ถ้าเป็นพี่น้องคนไทยเฮาแล้ว แล้วพี่น้องชาวลาวนะครับ ที่เฮาคุ้นๆเคยเคย เห็นกันบ่อยๆก็อนุมัติให้ นอกจากทางพี่น้องฝรั่งหรือต่างชาตินะครับเพิ่นเข้ามาติดสแปม ใช้สติ๊กเกอร์หลายๆจังซี่นะครับก็ อาจสิบ่อนุมัติให้นะครับสำหรับที่เฮาเราอนุมัติให้กันเกือบเบิดซุคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ ทำคลิปขึ้นมาเพื่อขอบคุณพี่น้องย้อนหลังนะครับ ขอบคุณพี่คุณน้องคุณพ่อคุณแม่เอื้อยอ้าย หมู่พวกสู้ขู่ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้จนผ่านกฎนะครับ ผ่านกฎผ่านอ่า หนึ่ง หนึ่งพันซับ สี่พันชั่วโมงนะครับก็ผ่านมาได้เดือนกว่า นะครับก็เป็น ก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการทำช่องทำไปแบบบ่รู้นะครับ อาการติดคลิปที่บางคนก็อาจสิ ที่หลุดอาจสิบ่ตั้งใจเนาะครับเพราะว่าคือจั่งผมในบางเที่ยผมก็ย้านไปติดคลิปพี่น้องบ้านอื่นคือกันเพราะว่าหนึ่งเวลาใช้โทรศัพท์โทรศัพท์มันเป็นโทรศัพท์เครื่องเดียว วันนี้หมู่โทรมาจั่งซี้นะครับช่วงหมู่โทรมาเนี่ย มันมันต้องรับสายเขาละ หยุดหยุดเบิ่งคลิปนะครับมันก็เลยอาจสิมีส่วนหนึ่งในการเป็นสแปมนะครับ อันนี้ก็อาจสิเป็นได้ นะครับ บางเที่ยกำลังเอ่อเบิ่งหมู่คลิปดีๆอยู่จั่งซี้ นายโทรมาให้ส่งงานให้ โทรศัพท์เครื่องเดียวครับเป็นโทรศัพท์ที่ทำคลิปพร้อมส่งงานพร้อมทำรายงาน ว่าใช้โทรอยู่ในนี้หมดนะครับบางเที่ยนายเพิ่นโทรมาของานขอหยังก็ต้อง ส่งให้เพิ่นถ่ายรูปส่งหน้างานให้เพิ่น มันก็เลยกลายเป็นการเบิ่งคลิปบ่ต่อเนื่องในส่วนหนึ่งอาจจะเป็นสแปมเนาะครับผมก็คิดว่าอาจจะเป็นสแปมบ้านอื่นจั่งใดก็อนุมัติให้ผมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิป สำหรับคลิปที่ไปอ่าคลิปใดที่ผมไปติดสแปมนะครับคือบ่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ส่วนหลายที่เขามาบ้านผมก็สิมีการฝากช่อง กลับไปหาแหน่เด้อลักษณะนี้เนาะ แต่ว่าผมก็อนุมัติให้ได้ แต่ว่าผมก็อนุมัติให้แล้วนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับทำคลิปขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับว่าที่เป็นคนไทยคนลาวล่ะหรือว่าอยู่โซนยุโรป สหรัฐอเมริกาอังกฤษหลายๆประเทศ เยอรมันเยอรมันนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับพี่สำหรับน้องขอบคุณครับ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนครับสำหรับท่านที่กำลังทำคลิปอยู่หรือว่าทำ YouTube อยู่ก็คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าท้อทำไปเรื่อยๆทำไปด้วยใจรักนะครับ สักวันหนึ่งมันก็สิประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้วรพลอีสานบ้านโนนจะเป็นช่องบ้านเล็กๆบ้านน้อยๆนะครับ เพิ่งผ่าน กดมาบ่กี่เดือนนะครับก็ยังบ่มีหยังแต่ว่าก็เลยเฮ็ดคลิปขอบบุญขอบคุณพี่น้องอย่าถิ่มอย่าปาเด้อครับเด้อติดตามต่อไปแล้วให้กำลังใจต่อไปสำหรับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอยู่ดีมีแรงสู่หูสู่คนสวัสดีครับ
ไทยนะจ้า อย่าลืมติดตามช่องวรพลอีสานบ้านโนนนะจ้า ขอบคุณค่ะ